สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกันย์นะครับ วันนี้เรามาดูสุขภาพของชาวราศีกันย์กันบ้างนะว่า สุขภาพของคุณเป็นอย่างไร ชาวราศีกันย์ เรามาดูไพ่กันก่อน สุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง อ้าวผมได้มาแล้วสี่ใบ เจ็ดเหรียญ หกดาบ สองถ้วย หกถ้วย สุขภาพเป็นอย่างไร สุขภาพที่เกิดขึ้นกับคุณเป็นอาการเบื่อ ตอนนี้นะ เป็นอารมณ์เหมือนเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง อืม เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง เบื่อเซ็งเซ็งเรื่องอะไรเดี๋ยวขอดูขยายเลยนะเราดูขยายเลยเบื่อเซ็งเรื่องอะไร สุขภาพ ไม่แน่ใจว่านั่งนานหรือเปล่าเป็นไอ้นี่หรือเปล่าเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือเปล่านั่งมากๆแล้วปวดหลัง แบบเบื่อเขาเรียกว่าโรคเนี่ยนะปวดตามข้อใช่ไหม นั่งก็ปวดยืนก็ปวดอย่างนี้เป็นไปได้ไหม นั่งก็ปวดยืนก็ปวดปวดหลังปวดเอวปวดน่องเป็นโรคของการบางทีแบบว่า ผมไม่แน่ใจเรียกรูมาตอยหรือเปล่า อืมราศีกันจะเป็นอาการของแบบว่า มีอาการของผู้หญิงเกิดขึ้นก็ได้นะอาการปวดรอบเดือนก็เป็นไปได้ มันเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไม่อยากกินอะไรนะอาการนะแล้วก็ ปวดท้องน้อย อืมปวดท้องถ้าเป็นของผู้ชายอ่ะ ปวดหลังปวดน่อง มีปวดกับมีกระเพาะปัสสาวะด้วยที่เจ็บนะเป็นแบบว่าเหมือนกระปิดกระปอยอย่างนั้นนะ เออ สุขภาพแล้วจะตอนนี้จะเป็นประมาณอย่างนี้มันส่งผลยังไงล่ะเวลาเดินทางแล้ว มันเดินทางได้ไม่เต็มที่อ่ะมันต้องแบบพักเดี๋ยวเขาพักอ่ะผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของ กระเพาะปัสสาวะ นะ อะไรเขาเรียกว่าฉี่เล็ดอย่างนี้ใช่ไหม อันไม่อยู่อันฉี่ไม่อยู่อันเนี้ย อันนี้ก็เป็นไปได้นะ อ่าหลายคนนะผมเคยเจอแบบนี้นะ หนึ่งเรื่องของการอั้นฉี่เวลาเดินทางและฉี่บ่อยไม่ไม่สามารถที่ต้องเดินทางยาวๆไกลๆได้แล้วก็ปวดท้องน้อยอาการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง อาการปวดหลังอาการปวดตามข้อ มันมีของอาการมึนๆงงๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อืม คือเวลาจะทำให้ว่ามันจะมีผลมันพวกนี้อาการพวกนี้เวลาส่งผลนะมันส่งผลต่อการเดินทางของคุณ ส่งผลต่องานของคุณบางทีงานของคุณทำได้ไม่เต็มที่ไม่เต็มประสิทธิภาพ อ่ามีเรื่องของ จะเรียกเดี๋ยวมันต้อง มันอาการเหมือนแบบว่าทำแล้วมันต้องเปลี่ยนไปทางนู้นเปลี่ยนไปทางนี้เหมือนสลับกันสลับมือสลับขา ต้องพักบ่อยๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะอ่าตัวคุณทำอย่างไรตอนนี้คุณก็ได้ไปปรึกษาแล้วแหละปรึกษา ปรึกษากับคนที่คุ้นเคย เออ ปรึกษากับคู่รักของคุณเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นโรคไม่ใช่เป็นโรคดิ เป็นอาการที่เกี่ยวกับ อวัยวะเพศด้วยหรือเปล่าอ่า ลองดูนะช่องคลอดอย่างเงี้ยอาจจะปวดท้องน้อย ประมาณนี้อาจจะต้องมีการไปพบแพทย์ ไปให้หมอตรวจภายใน เนี่ยมันเป็นเนี่ยสองถ้วยเดวิลอาจจะต้องไป เข้ารับการรักษาในการตรวจภายในนะ อืม ไพ่บอกว่ามันเป็นโรคเก่าโรคเดิมอ่ะผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะโรคเก่าโรคเดิม เคยเป็นมาแล้วแล้วมันก็กลับมาเป็นอีกอะไรมันหายไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมาใหม่เนี่ย อืม อาจจะรักษาได้มีโอกาสการหายมีโอกาสการเขาเรียกว่า รักษาได้สิรักษาได้เพราะว่า judgment อ่ะ มันเดี๋ยวก็กลับมาหายอีกครั้งอ่ะมันเป็นเป็นหายหายนะอาการนี้นะ เป็นเป็นหายหาย อืม หกถ้วยเนี่ยคือมันเป็นลักษณะเหมือนอาการเก่ากำเริบอ่ะอืมกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งเอออารมณ์เหมือนอาการเนี้ยกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่ง นะครับโอเคแหละ อืมแต่ให้นะตรงลองเช็คถ้าเป็นผู้หญิงอะเช็คลองเช็คที่มดลูกท้องน้อยถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ อาจจะเป็นที่อัณฑะด้วยนะต่อมอัณฑะอืมอันนี้ลองดูนะครับผมลองเช็คดูถ้าถ้าใครดูไพ่นี้ชาวราศีกันนะ ถ้าคุณมีอาการแบบนี้นะ ลองเช็คไปหาหมอเช็คดูอย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อยปละละเลย อย่าปล่อยว่าคิดว่าเอ้ยไม่เป็นอะไรหรอกอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่าเหมือนอาการมันเป็นอาการเดิมที่กลับมากำเริบอ่ะ อืมมันไม่ได้ปุบปับหรือเป็นหรอกมันเป็นเป็นมานานแล้วแหละเป็นมานานแล้วมันกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยไปหาหมอตรวจภายใน อืมไปหาหมอตรวจภายในดูนะครับทั้งทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายลองดูนะอ่า โอเคของผู้ชายก็อาจจะฉี่บ่อยอ่ะอาจจะโรคฉี่บ่อย อืมโอเคแหละประมาณนี้ขอดูไพ่สรุปหน่อย อย่ากังวลไปเลยนะครับอย่ากังวลไปเลย อืมมันโรคนี้รักษาได้อืมมันรักษาได้ไม่ได้เป็นตลอดชีวิตไม่ได้เป็นอะไรมาก มันอาจจะเป็นช่วงภาวะที่คุณเครียด อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ เครียดเครียด ส่งผลของความเครียดอะไรทีนี้มัน ยังไงก็ต้องไปพบแพทย์แหละมันไม่มีวิธีการไหนแล้วต้องลองให้หมอดูนะว่าอาการเป็นยังไงแต่ไพ่ทาโร่บอกมาก็ถ้าใครตรงถ้าใครตรงก็ลองไปพบแพทย์ดูแต่ถ้าใครไม่เกิดขึ้นก็โอเคฟังเป็นความรู้ไปนะครับโอเคจบแล้วนะครับราศีกันย์นะสุขภาพนะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ